เฮ้ย น้ำหายหมดเลยขนาดใส่น้ำตั้งเยอะ มันก็จะไม่ไหม้อ่ะ แบบเหมือนเวลาเราหุงข้าวอะแหละ เอาอย่างนี้แล้ววะ <laughs> ได้แล้ว ถั่วเขียวในหม้อหุงข้าว วันนี้นะคะลี่ก็จะทดลองต้มถั่วเขียวด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ มารอดูกันนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า อันดับแรกนะคะลี่ก็นำถั่วเขียวนะคะ ไปแช่มาแล้วนะคะหนึ่งคืนนะคะ แล้วลี่ล้างน้ำออกไปแล้วหนึ่งน้ำ เสร็จแล้วก็มาต้มจนน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มาแช่เอาไว้นะคะ อ่า แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาลงหม้อหุงข้าวกัน นี่นะคะ ทิ้งเอาไว้เกินครึ่งชั่วโมงอีกนะคะ ทุกคนมัวแต่ไปทำนู่นทำนี่นะ เออ เอาเข้าหม้อหุงข้าวกัน เดี๋ยวเทเสร็จแล้วก็จะถ่ายอีกทีนะคะ ทุกคนทำไมพอลี่นะ เติมน้ำลงไปอ่ะ มันเป็นฟองแบบเนี้ย ไอ้ที่เหลืองๆที่ทุกคนเห็นนี่นะ <laughs> นี่ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไปนะ ให้มันหอมๆ แต่ไม่เข้าใจความฟอง โอ้ย ก็เติมน้ำตามใจชอบ แต่ยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ โอเค ไฟขึ้นวอร์มแล้วนะคะ ก็ยังมีควันขึ้นอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวลี่ว่าจะใส่น้ำตาลแล้วแหละ เพราะว่าน้ำตาลลี่ก้อนใหญ่ แล้วก็จะใส่ผงขิงด้วยนะคะ <laughs> ตามใจฉันมาก เฮ้ย ตายแล้ว น้ำน้อยไปเหรอ เฮ้ย น้ำหายหมดเลยขนาดใส่น้ำตั้งเยอะอะ ต้องเติมน้ำแล้วแหละ โอ้ย ถ้าอย่างนั้นนะลี่คงต้องเอาน้ำตาลไปละลายก่อนน่ะ ไม่งั้นนะ ไม่ได้แล้ว ตายแล้ว เหมือนหุงข้าวเลย เนี่ยทุกคน ว้าย ไอขึ้น เห็นไหมก้นหม้ออะ มันก็จะไม่ไหม้อ่ะ แบบเหมือนเวลาเราหุงข้าวอะแหละ แล้วปรากฏว่ามันก็จะมีกลิ่นแบบเหมือนไม่ไหม้อ่ะค่ะ ถามว่ามันสุกไหม มันก็สุกแหละ ต้มน้ำแล้วนะคะ ใส่ผงขิงลงไปแล้วด้วย เอาอย่างนี้แล้ววะ <laughs> ได้แล้ว ถั่วเขียวในหม้อหุงข้าว เดี๋ยวลองดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะว่ามันได้กลิ่นแบบไม่ไหม้ของก้นหม้ออะค่ะ เนื้อก็กำลังดีนะ แต่อยากบอกว่าดูฝาดิ <laughs> ก็เหมือนเวลาหุงข้าวแล้วนะ จะลองชิมดูนะ ร้อนเลยอะ อืม โอเค ใช้ได้เลย นุ่ม สุกทุกเม็ด แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบเนี่ยเห็นไหมไหม้ๆนิดนึงอะค่ะ จะมีกลิ่นความไหม้นิดนึง ก็ใช้ได้ผ่าน ไม่ต้องมานั่งเฝ้าเตาเนาะ ใช้วิธีนี้เอาละกันนะคะ คราวหน้านะลี่จะเติมน้ำเยอะๆเลย สักประมาณ สามสี่ เท่าอะของ ไอตัวเนี่ยถั่วเขียวอะ ขนาดลี่ว่านี่เติมน้ำเยอะแล้วนะ อืม เพื่อนๆคนไหนนะคะ ลองทำวิธีนี้แล้วนะคะ ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอะไรยังไง ก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ